สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ พี่อ้อยลืมอ่ะ ดูเดี๋ยว อ่างหันมามองกล้องอ่ะ กล้องพี่อ้อยลืมเปิด อันนี้พี่อ้อยนึ่งสังขยานะคะทำสังขยาเนาะ วันนี้มีมะม่วงนะคะมะม่วงที่น้องจอยส่งมาให้นะคะพอดีเรา พี่อ้อยเอาใส่ถังข้าวสารไว้เนาะบ่มแบบธรรมชาติแบบบ้านนอกบ้านนอกเรานะคะคือเอาใส่ถังข้าวสารเนาะแล้วก็มะม่วงสุกนะคะสุกได้ที่ ที่จริงว่าจะให้ลูกทานเล่นแต่นึกไปนึกมาเอ๊ะข้าวเหนียวเรามีเนาะเรามูนข้าวเหนียวดีกว่าพอมูนข้าวเหนียวปุ๊บปรากฏว่ามะม่วงมันไม่พอทานค่ะพี่อ้อยก็เลยต้อง มาทำสังขยา นะคะพี่อ้อยเลยต้องขอโทษนะคะพี่อ้อยไม่ได้ใช้ขาเนาะ แกะออกมาแล้วว่าจะ ตัดใจแล้วว่าไม่เอาเนาะ ก็เลยมานึ่งสังขยานะคะ เลย กลายเป็นว่าคลิปนี้พี่อ้อยไม่ได้ให้ดูวิธีการทำเนาะตัวสังขยาไข่นะคะของพี่อ้อยจะใช้มะพร้าวนะคะแต่ว่าพี่อ้อยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะใส่เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ไข่ไก่นะคะเอาไปตีให้เข้ากันเนาะแล้วก็ ทำน้ำตาลนะคะให้เขาละลายเข้าไปในเนื้อกะทิเนื้อไข่นะคะแล้วก็ ตีให้เข้ากันเลยค่ะแล้วก็กรองนะคะกรองเอา เศษของไข่นะคะที่เป็นไข่ขาวนะที่มันจะข้นๆเนาะ ของพี่อ้อยก็จะเอาออกนะคะเอาออกแล้วก็ พอออกเสร็จแล้วก็เทใส่ชามเนาะตัวน้ำพี่อ้อยก็จะตั้งหม้อเอาไว้ให้เดือดนะคะ อันนี้เขา ตีสเต็ก ตั้งหม้อไว้ให้เดือดนะคะแล้วก็ เอาไข่เทใส่ลงมาในชามนะคะแล้วก็เร่งไฟให้แรงๆเลยนะคะ จะเห็นว่า ไฟพี่อ้อย ตอนนี้แรงสุดๆเลยนะคะเปิดแรงแรงเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าต้องการให้เขาเดือดมากๆนะคะน้ำสังขยานะคะถ้าน้ำเดือดมากๆนะคะตัวหน้าสังขยาก็จะแตกแล้วสวยค่ะ ก็คือพี่อ้อยต้องการให้หน้าเขาแตกเนาะก็วันนี้เปิดไฟแรงเต็มที่เลยแล้วก็ สังขยานะคะเวลาถ้าเราที เราผสมแล้วนะคะทั้งกะทิน้ำตาลไข่ เกลือนิดหน่อยนะคะแตะชิมดูได้เลยนะคะให้เขาออกหวานนะคะแล้วก็เค็มนิดๆในเนื้อไข่นะคะไม่ให้เค็มมากเนาะ ก็ให้เค็มนิดๆแล้วก็ คนให้เข้ากันอย่างที่พี่อ้อยว่าเนาะแล้วก็เอาเทใส่ชาม เทใส่ชามนะคะแล้วก็นึ่งขอโทษนะคะจะมือติดมือพี่อ้อย <laughs> นึ่งนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะเปิดให้ดูเนาะ เพราะว่า ลืมตั้งเอาไว้จนลืมเวลาว่าเราวางไว้แล้ว ตัวสังขยาเขาได้ที่แล้วเนาะพี่อ้อยก็ลืมไปสนิทเลย มาดูกันนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะเปิดหม้อให้ดูเนาะร้อนมากๆเดี๋ยวพี่อ้อย วันนี้ทำตัวเป็นมือใหม่หน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ร้อน <laughs> เนี่ยค่ะจะได้สังขยาหน้านี้นะคะ สังขยาที่ทานกับข้าวเหนียวนะคะตัวนี้เนาะ จะทานกับข้าวเหนียว ก็ถ้าจะตัดให้เป็นชิ้นก็ตัดได้นะคะแต่ต้อง รอให้เขาเย็นก่อนเนาะถ้าเขาไม่เย็นเราก็ตัดไม่ได้นะคะ ไอ <laughs> ไอจากหม้อ เกาะที่กล้องนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสังขยาไข่ นะคะทานกับข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวมูนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ